องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ พระธาตุน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งชีวิตห้วยชมพู สวยสุดหรูผ้าไหม ลวดลายผ้าขาวม้า งามตาหมอนขิด กระติบชั้นดี มุ่งมั่นสามัคคี ล้วนมีคุณธรรม ตำบลสันโค้ง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ห่างจากอำเภอดอกคำใต้ 6 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอเมืองพะเยา 23 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลดงสุวรรณ อำเภอดอกคำใต้ ทิศใต้ติดกับตำบลดอนศรีชุม และตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอปง ทิศตะวันตกติดกับตำบลสว่างอารมณ์ และตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้ สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบต่ำและพื้นที่ราบสูง และเป็นเทือกเขา โดยพื้นที่ของตำบลบางส่วนอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ เขตการปกครองของตำบลสันโค้งมีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน และอีกจำนวน 2 หมู่บ้านที่อยู่ในเขตตำบลสว่างอารมณ์ที่อยู่ในความรับผิดชอบ มีประชากรทั้งหมด 2,318 ครัวเรือน มีจำนวน 6,232 คน องค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 211 หมู่ 1 ตำบลสันโค้ง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2539 โครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วย ผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำ โดยมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ว่า เศรษฐกิจดี สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทั่วถึง ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมสะอาด ปลอดสารพิษ ชุมชนมีความเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถพึ่งตนเองได้ มีผู้บริหารท้องถิ่นนำโดย นายพินิจ สุวรรณไตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง ร้อยตำรวจเอกภูสิทธิ์ จำรัส รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายรัชกร นิลสิงขร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง และนางดวงเดือน ชัยลังกา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง ทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นำโดยนายพิมพ์ แสงทอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง นายราชัน ตะใจ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้ง และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสันโค้งทั้ง 11 หมู่บ้าน โครงสร้างส่วนราชการใน อบต.สันโค้งมีทั้งหมด 4 กอง ได้แก่ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง และกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีข้าราชการทั้งหมด 18 คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 16 คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน 1 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 18 คน รวมทั้งหมด 46 คน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรมในเขตพื้นที่ตำบลสันโค้ง ประกอบด้วยวัดจำนวน 8 แห่ง คือวัดพระธาตุน้อยจำไก่ วัดพระธาตุหลวงจำไก่ วัดบุญงาม วัดจำไก่ วัดร่องชมพู วัดใหม่ราษฎร์บำรุง วัดห้วยทรายเลื่อน และวัดพระธาตุแสงแก้วมงคล และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ คืออ่างเก็บน้ำห้วยชมพู ห้วยผาหนีบ ซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลสันโค้งได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน